เอา วันนี้มาลูกศิษย์ ก้นกุฏินะครับ บวชมาแล้ว6 พรรษานะครับ6 พรรษา ทราบข่าวว่า มี
เลขฝาโลง
เด็กวัยรุ่นนะครับ ที่เสียชีวิตนี่ มาหากลางคืนเลยนะครับมาหากลางคืนจนวิ่งจน มาหากลางคืน ถ้ามาเบิ่งอีหยังนี่
เบิ่งเลขฝาโลง
ฮะ เลขอีหยัง
เลขฝาโลง อยู่ เมนบ่
เอาฝาโลงมาเป็นอันนี้
สงสัยอยู่เมรุครับ
ใส่ไปเบิ่งไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไง
เบิ่งอยู่เมรุเขาเผาถิ่มยังโอ้นั่นเด้ครับ
ใส่
ยังไม่ได้เผาถิ่ม
ว่าท่านได้เผา
ครับ
โอ้ยังไม่ได้เผาเป็นอย่างไรมื้อนั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไร
แบบ เหตุการณ์แกบอกว่า มาเอาข่อยกลับบ้านแหน่ข่อยมาบ่ได้ไปอย่างนี้ เขาบอกผมนะครับเขาบอกว่าเอามาเอาไปแน่ข่อยมาบ่ได้
อ๋อ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นมาบ่ได้กลับบ้านบ่ได้
ครับ
ให้ไปเอาอยู่ไส
ให้ไปเอาอยู่หม่องเพิ่นเสียชีวิต
อ๋อ
ครับ นี่ฝาเลขฝาโลงเพิ่นบ่ได้เผาครับ
อ๋อเพิ่นบ่ได้เผา
495
โอ้
495 อันนี้กำลังเผาครับ
ประตูยังเปิด ประตูยังเปิดไว้อยู่เลย
ยังเพิ่นยังบ่ได้มาทำความสะอาดครับ
อ๋อบ่ทันมาเฮ็ดความสะอาด อ๋อเพิ่นไปเข้าฝันว่าติ
ครับ นี่เลขเพิ่นครับเลขฝาโลงของเพิ่นครับ
อื ม
495 4
495
ครับ495กันกับ97 97 93กัน
อ๋อ97 93
ครับกันนำเด้อครับอันนี้ผมบอกนะ
อ๋อ495
ครับอย่าลืม
ฝันบ่ฝันว่าจังได๋
ฝันว่ามาเอา ข่อยไปแน่ข่อยมาบ่ได้อยู่หม้องที่ข่อยตาย
อ๋อเพิ่นเป็นหยังตาย
เพิ่นถูกช้างเฮ็ดครับ
สึกสร้างเฮ็ด
ครับ
อ๋ออายุเท่าใด
อายุแกก็อยู่ราวๆ
28แม่น28วะ
28
28เนาะ
ครับประมาณ28
อายุ28ปีเอาท่านผู้ชมผู้ใดมักเด้อครับนี่เลขฝาโลงนะครับ
28 29 อย่าลืมซื้อกลับกัน
ฝัน แม่นเพิ่นสิให้ซื้อเลขตัวนี้บ่โอ้ยแต่ว่าข้อยสิซื้ออยู่ในตัวนี้มื้อนั้นข้อยซื้อเลขถือเลขลาวอยู่
49 495แล้วก็95หรือ94
นั่น <laughs> ค่อยหลงว่าแต่เจ้าอันนี้ซึกนะครับเก่งบ่ตกใจนะครับผมเลยสิตกใจเอง
ครับ อย่าลืมเลขตัวนี้ แล้วก็อย่าลืม มื้อแลง เลขต้นข่อยโบราณ
อ๋อสิพาไปเอาเลขต้นไข่โบราณ
ครับแล้วก็มาลองเบิ่งว่าใส่กันเบิ่งว่าเลขถ้าเลขตรงกันก็ แม่น
อ๋อแต่ว่าฝันว่าเพิ่นไปห้องไห้เดี๋ยวปิดประตูไปก่อนเดี๋ยวสิออกมานะครับโอ้ย
ครับ
ปิดประตูไปก่อน ไม่ต้องไปนะครับสัจธรรมของโลกมนุษย์นี่มันก็อย่างนี้นะครับเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้บางนึงหยอกหยอกเสี่ยงมันซื้อๆนะครับเสี่ยงมันฝัน
ครับ
ฝันว่าเพิ่นไปห้องไห้อยู่ไสไปห้องไห้อยู่บ่ได
เพิ่นฮ้องไห้อยู่หน้าต่าง
ห้องไห้อยู่หน้าต่างคุณเลยนะ
อยู่ นอกระเบียงครับเพิ่นยืนฮ้องไห้
อ๋อ
ผมก็เลยเอะใจได้ยินแต่เสียงฮ้องไห้ ผมก็เลยบ่เปิดประตูผมเลยบ่เปิดหน้าต่างผมก็ฟังดีๆเบิ่ง
โอ้ยงวดนี้จังได๋ขออันนี้เด้อเธอออก495นี่สิว่าเฮ็ดบุญเดี๋ยวนี้เฮ็ดบุญไปหานะ
495
คนที่เสียนี่ก็เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องของผมเองนะครับ เป็นเด็กที่บ้านนี่แหละนะครับ ที่เสียเนี่ย ก็ไม่ได้มาล้อเลียนนะครับท่านผู้ชมนี่ไม่ได้มาล้อเลียนนะครับ นี่ ก็คือหาตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้นี่ โอ้ยลูกศิษย์ก้นกุฏิพระอาจารย์นะครับ
แล้วก็อย่าลืมตัวที่ผมบอกไปกัน นำ
93 97
ครับ 93 97
เอา สาธุมันหมานเด้องวดนี้ใครชอบนะครับ เพิ่นอาจสิไปบอกเลขนะนี่ อายุ28ปี ไปห้องให้แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็มาบ่ได้เนาะ
ครับแม่นเพราะว่า
วิญญาณมาบ่ได้
วิญญาณก็มาบ่ได้
วิญญาณมาบ่ได้ น่าสิอยู่บ่อนเสียชีวิตอยู่
รอติดตามเลขต้นข่อยของโบราณอย่าลืม
อ๋อได้ยินข่าวว่าไปขอเห็นพระอาจารย์เพิ่นว่างวดที่เราเจ้าไปเอามาได้
ตอนค่ำนี้ ครับไป เอามาได้ทางบ้าน ไปบอกข้างบ้าน ถูก
ตัวใดไปเอางวดที่เราได้ตัวใด
ครับสอง งวดที่แล้วอะไร <laughs> ลืมกันครับ
อ้าว
มันหลายต่อมันหลายมือ
หลายมืออยู่เนาะ
ครับจำบ่ได้
งวดที่แล้ว 35
ผมบอกเขา
งวดก่อนหั่นนะงวดที่35เจ้าไปเอามาได้
ที่บอกว่ามีคนซื้อ
อ๋อบอกว่ามีคนซื้อเขาบ่เชื่อเจ้าเนาะแต่ว่างวดนี้ข่อย
ครับ เขาบ่มีคนเชื่อ
สิเชื่อเจ้าอยู่เพราะเลขตัวนี้นี่495เพราะข่อยสิซื้อเลขตัวนี้
ครับแล้วก็ลองเบิ่งจับใส่กันเบิ่ง
495 49 95 54 45 95 59แต่ว่าเจ้ากลับเลขเบิ่งเจ้ากลับฝาเบิ่งเจ้ากลับฝา กลับฝานี่มันเป็น6กลับฝานี่มันเป็น6556ก็ได้แต่ว่าหาตีลังกาแต่ว่าเป็น 64ก็ได้เด้นี่
แม่น ครับเป็น6
คนเสียชีวิตอายุ28ปี เอ้ามันหมานเฮงๆเด้อ
มื้อแลง
แต่ย่านผีบ่นี่
บ่
แม่นแต่ว่าย่านผีเป็นหยังเจ้าคือว่าแล่นเข้าประตูตำประตูพระอาจารย์
อันนั้น อันใหม่ๆ
อ๋อไม่
ศพเป็นตาย้านแรง
อ๋อเผาใหม่ๆเลยตอนนั้น
ครับศพเป็นตาย้าน แบบหน้าเลือดติดเลือด
อ๋อ เอา
ครับ
ไม่ได้ลบหลู่เอาไปเก็บไว้บ่อนเก่าเอาไปเก็บไว้บ่อนเก่าเอาเสียงไว้เดี๋ยวคนสิมาเห็นเลขนำเฮาเอาเสียงไว้ก่อนมันออกตัวนี้ล่ะ
อย่าลืมแลง
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเอาสัจธรรมเป็นโลก อะไรนะเขาบอกว่าโลกมนุษย์ของเรานี่มันก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ทำดีนะครับทำดีไม่ตายใครนะครับทำดีไว้นะครับ ชาติหน้าเราจะได้เป็น เขาบอกว่าเป็นเทวดา เป็นนางฟ้ากันนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เราก็อยู่ที่วัด ผมได้ยินว่า ฝันว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ย ไปบอกเลยนะครับ ไปหาเลยนะครับ ก็เลยว่าเอาเลขฝาโลงนี่แหละไปลุ้น 495
แม่น 495
495 ตัวที่เจ้าได้มา 93
ครับ
93 กับ 97
แม่น
93 97 เจ้าเลขออกมาแต่ไส ข้อยถามแหน่
เลขผมบอกเอง กันนำ
อ๋อ กันนำแม่นบ่
กัน
93 97
แม่น
อ๋อ
ครับ เรา